เคสนี้ครับ FC เพจอุดมศักดิ์ประกันภัยโทรมาปรึกษาครับ เขาบอกว่ารถเขานะครับเป็นรถเก่าครับ 20 กว่าปีแล้ว และไม่ค่อยได้ใช้ไปไหนก็เลยไม่ได้ทำประกันไว้ โดยเขาบอกว่าเขาเนี่ยขับรถไปเกิดชนกับรถคนอื่นครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยชี้ว่าเป็นประมาทร่วม FC ท่านนี้นะครับเขาก็เลยโทรมาปรึกษาว่าจะทำประกันย้อนหลังได้ไหม ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าประกันนะครับจะไม่สามารถทำย้อนหลังได้นะครับ เพราะตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถเขาไม่มีประกันครับ แต่รถคู่กรณีเนี่ยมีประกัน พอประกันมาก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายนะครับ นี่ครับคือข้อดีของการมีประกันรถยนต์ครับ ต่อให้จะผิดหรือจะถูกนะครับ ถ้ารถเราเนี่ยมีประกันรถยนต์อย่างน้อยเป็นชั้น3บวกนะครับ หรือ2บวกเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับคู่กรณีครับ เคสนี้ครับเสียค่าซ่อมไป 20,000 กว่าบาท เรื่องแบบนี้ครับถ้าไม่ได้เกิดกับตัวเองเนี่ยจะไม่รู้หรอกครับ ค่าซ่อมรถนะครับ 20,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าลูกค้าท่านนี้นะครับทำเป็นชั้น3บวกไว้เนี่ยเบี้ยประกันนะครับไม่ถึง 5,000 บาทครับ อย่างน้อยนะครับก็ได้ความคุ้มครองก็คือทำประกันได้ถึง 4 ปีครับกับการซ่อมรถ 20,000 กว่าบาท นี่ครับคือคุณค่าของการมีประกันรถยนต์ครับ คนที่ไม่ได้ทำประกันนะครับ จะไม่รู้ครับ เพราะยังไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าวันหนึ่งนะครับเป็นวันของคุณเมื่อไหร่ คุณจะรู้ครับว่าประกันรถยนต์เนี่ยสำคัญ ตรงนี้แค่ซ่อมรถเรานะครับ ยังไม่คิดว่าในกรณีที่ไปเกิดเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะ ถ้าเกิดไปเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์หรือผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยงานเข้านะครับ เพราะถ้ามีคนเสียชีวิตนะครับ อย่างน้อยนะครับ ต้องมี 1 ล้านบาทครับพรบ 500,000 ครับ ประกันอีก 500,000 และเราไม่รู้ด้วยนะครับว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะเรียกร้องเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่สำหรับเคสนี้ครับก็เอามาแชร์เป็นประสบการณ์นะครับ ว่าพรบอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอครับ เพราะว่าพรบนะครับรักษาคนนะครับไม่ได้ซ่อมรถ ตราบใดที่เรายังใช้รถอยู่บนถนนนะครับ เคสนี้นะครับยังโชคดีที่เป็นประมาทร่วมนะ ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ ต้องซ่อมให้คู่กรณีด้วย แล้วก็ซ่อมรถเราด้วย ผมก็อยากจะให้คนที่เห็นคลิปนี้นะครับ และผู้ติดตามเพจอุดมศักดิ์ประกันภัยนะครับ ว่าอย่าประมาทนะครับ เรื่องแบบนี้ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ ที่นี่เราไม่แข่งขันแต่เราแบ่งปัน